อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
วันนี้จะร้องเพลงอะไรเนี่ย
ก็หลายเพลงนะ
เพลงอะไรอ่ะ
อยากช่วยร้องไหมล่ะ
อยากช่วย เพลงฉันก็ ร้องสองเพลงเอง
เป็นคนชนะ
ก็เธอไม่ยอม
เสียงดังให้กับหลิงออมเนี่ย ซีนูนิวกับกิจกรรมพิเศษของเรามีเซอร์ไพรส์ด้วย กับลัคกี้
เสียใจทำไมวันทนมาได้เหมือนวาเลนไทน์
บิวกิ้นเอาหน่อยบิวกิ้นเอาหน่อย
ทำให้ พี่แปดนะพี่แปดนะ นี่ครับ มา พี่แปดนะ โอเคนะ โอเค โอเคจ้ะ
เก่งจริงต้อง ฉันชอบเธอที่สุด เธอ ยอมฉันก็เธอจะเป็นคนยอม
ครับผมก็อยากจะมา Happy New Year ทุกคนนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับมีแต่
ซีนุนิว นี้กับกิจกรรมพิเศษของเรามีเซอร์ไพรส์ด้วย ที่ Wonder Wish ครับมอบมินิลาบูบู Merry Meal Limited
สวยไหมครับ สวยไหม งั้นแหละ ดูแล้วอะ
เข้าดีกว่าเข้า bullet
มากครับ Happy New Year ครับ
ขอบคุณมากนะนนทนนท์ ความหวัง รอยยิ้ม ความสุข และความรักครับ นี่คือศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบ These are Asian sensations right here on this very stage, live at Central World Times Square of Asia. เอาละครับทุกท่าน เดี๋ยวจะชวนทุกคนมานับถอยหลัง
ย้อนย้อน Happy New Year ค่ะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ปังๆเฮงๆทุกคนนะฮะ ถ้าใครจะมีคนรู้ใจก็ให้เหมือนคู่พีพีบิวกิ้นแล้วกันนะ
คำอวยพรโดนใจมากนะท่าน ขอบพระคุณมากครับ แล้วต่อไปครับ คุณชนวัฒน์เรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่ว